สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับพื้นที่พร้อมบ้านนะคะ ทุกท่านแปลงนี้พื้นที่กว้างเลยค่ะ เหมาะแก่การอยู่อาศัย เหมาะแก่การพักผ่อนนะคะ ท่านใดที่กำลังเบื่อความวุ่นวายในตัวเมืองนะคะ อยากมาใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ความเงียบสงบนะคะ แปลงนี้ตอบโจทย์คุณได้นะคะ พื้นที่ หนึ่งไร่ สาม งาน หกสิบเจ็ด ตารางวา มีบ้านให้ด้วย หนึ่งหลัง สี่ห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว พร้อมระเบียงหน้าบ้านนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้วัดหนองโก อยู่ใกล้ถนนทางหลวงชนบทเส้น สามสามหกห้า อยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองหญ้าไซ อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เนื้อที่ หนึ่งไร่ สาม งาน หกสิบเจ็ด ตารางวา พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะคะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนบาท ราคานี้คือเหมาแปลงเรียบร้อยเลยนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือต้องการนัดชมพื้นที่จริง ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยค่ะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนเข้าชมสถานที่จริงนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรง สำหรับวันนี้ JK โน ลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ